สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่จุดแปดหนึ่ง จุด ลดลงไป หกจุดหนึ่งหก จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็กลุ่มการแพทย์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน อสังหาริมทรัพย์ อาหาร ธนาคาร แล้วก็กลุ่มวัสดุก่อสร้าง โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ AEON ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่ากำไรในงวดปีบัญชี สองห้าหกหก นี้จะเติบโตได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนงวดปีบัญชี สองห้าหกเจ็ด ก็คาดว่าจะเติบโตได้ต่อเนื่องอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ HANA ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ ทางด้านของ ที โอ เอ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าได้รับ เซนติเมนต์ เชิงบวกมาจากการที่บอร์ดบริษัท แล้วก็ทางด้านของกรรมการบริหารท่านหนึ่งได้มีการลาออก ซึ่งก็ทำให้แยกจาก Stark ได้อย่างชัดเจน ทางด้านของ Ford Corporation ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการคาดการณ์กันว่ารายได้ในปีนี้จะเติบโตได้ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มาจากการติดตั้งตู้เต่าบินได้ครบหมื่นตู้ตามที่วางแผนกันเอาไว้ ทางด้านของคามาดราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีการประกาศเพิ่มทุน สองร้อยยี่สิบ ล้านหุ้น ขายแบบ พี พี ให้กับทางด้านของสถาบันสองรายก็คือเวลสยามและก็ คิว พี อี Fund ที่ราคา เจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ทางด้านของ เอ เอช ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เจ็ดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่ายอดขายนั้นมีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นในไตรมาสสองปี หกหก นี้ ทางด้านของ ซาบีน่า ราคาหุ้นบวกขึ้นมา แปดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ารายได้ในปีนี้จะเติบโตได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของวัน ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการจะฟื้นตัวขึ้นมาตั้งแต่ไตรมาสสองปี หกหก นี้เป็นต้นไป ทางด้านของ เอ็น วาย ที ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้รับแรงหนุนมาจากการส่งออกรถยนต์ที่ฟื้นตัวกันขึ้นมา ก็น่าจะช่วยให้กำไรของ เอ็น วาย ที นั้นเติบโตขึ้นมาได้อย่างโดดเด่น ส่วนทางด้านของ Civil ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สิบเอ็ด จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าเตรียมที่จะเข้ารับงานใหม่กว่า สิบแปด โครงการ ซึ่งก็น่าจะช่วยหนุน backlog ให้โตตามเป้าที่ สองหมื่น ล้านบาท ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ บี ที เอส ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีการรายงานผลประกอบการของไตรมาส สี่ งวดปีบัญชี หกหก ปรากฏว่าพลิกมาขาดทุนสุทธิจากช่วงก่อนหน้าที่มีกำไร ซึ่งก็นับว่าเป็นการขาดทุนเป็นไตรมาสแรกในรอบกว่าหลายปีเลยทีเดียว ทางด้านของ เอ ดับเบิลยู ซี ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการไตรมาส สอง ปี หกหก นี้จะอ่อนตัวลงมา Q on Q ซึ่งก็มาจากปัจจัยฤดูกาล ทางด้านของ เอ เอ ไอ ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าเตรียมที่จะย้ายฐานการผลิตไปยังเวียดนามและก็ฟิลิปปินส์ ถ้าหากว่ารัฐบาลใหม่นั้นมีการให้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทางด้านของเซนราคาหุ้นติดลบไป สามจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการเตรียมที่จะปรับเป้ารายได้ในปี หกหก นี้ลง อันเนื่องมาจากรายได้ของธุรกิจ Delivery นั้นต่ำกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ